สวัสดีกุ้งครับผมแอดมินเพจหมาต่างถิ่นฮะวันนี้นะครับผมมีของเล่นใหม่ที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับรู้และอยากให้ได้ลองนะครับมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็คือของอันนี้นะฮะ ไอ้ดิ เร็วเร็วดิโยนมาดิ อันนี้แฟนไม่กล้าโยนนะฮะผลิตภัณฑ์ของเราก็คือ Hero เก้า นะครับ GoPro เนี่ยฮะ Hero เก้า เนี่ยทำทั้งหมด เก้า รุ่นแล้ว แล้วผมเนี่ยใช้ล่าสุดก็คือ Hero สี่ นะครับ ซึ่งนานมากๆเลยนะ Hero สี่เนี่ยตั้งห้าหรือ หก ปีที่แล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะทำบททดสอบทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ สิ่งที่เราได้ยินตอนนี้นะครับก็คือเสียงจาก GoPro โดยตรงเลยนะฮะซึ่งบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ Hero สี่ ใช่ไหมเสียงนี่คือผมพูดตรงๆนะว่าห่วยมากเลยนะครับผมว่าเสียง GoPro Hero เก้า เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างดีขึ้นเยอะอ่ะเพื่อนๆลองฟังเลยนะฮะนี่คือเสียงจาก GoPro Hero เก้า นะครับเสียงชัดไหมฮะเสียงเนี่ยถ้ามันมีอะไรรบกวนเนี่ยข้างๆเนี่ยเสียงเราเนี่ยยังชัดเจนหรือเปล่าตอนนี้นะผมอยู่ที่บ้านนะครับนั่งอยู่ริมบ่อนะครับเนี่ยได้ยินชัดไหมฮะ อ่ะแล้วก็ข้างหลังของเรานะครับก็คือน้ำตกนะฮะ นี่นะฮะ เนี่ยนี่คือเสียงแทรกนะครับ เสียงรบกวนเยอะไหมฮะ ผมก็พูดเสียงในระดับปกตินะครับตอนนี้นะฮะคือเสียงระดับปกติ นะครับ บททดสอบต่อมาที่ผมจะลองนะครับก็คือระบบกันสั่นนะครับเห็นเขาบอกว่าเทพมากๆเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมเคยใช้ Osmo ด้วยครั้งหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าโคตรประทับใจนะครับนิ่มมากแต่ข้อเสียคือเสียงไม่ค่อยดีนะครับผมไม่ค่อยชอบตรงนั้นนะฮะแล้วก็มุมมันแคบไปนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าตัวนี้นะครับ GoPro เก้า เนี่ยมีระบบ Boost ด้วยนะครับ Hyper Boost แต่ว่าผมไม่เปิดนะครับเพราะว่าถ้าการใช้กล้องแล้วมันทำให้เปลืองแบตมากขึ้นผมจะไม่ไม่ใช้นะผมจะใช้แบบเดิมๆของมันนะครับลองมาดูนี่ว่ามันกันสั่นได้ดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบกับรถสามล้อผมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาวิ่งเนี่ยโคตรเด้งเลยนะครับ คือบอกตรงนะฮะคลิปนี้ครับไม่มีผู้ช่วยนะครับทำเองหมดนะครับ Let's go อ้าวลืม start ไป ฮ่าฮ่า เป็นไงเด้งไหมเดี๋ยวเราขับไปที่แบบว่าเด้งๆเลย เด้งไหม ทดสอบกล้องเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับรถที่ผมขับเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเด้งมากๆเลยนะครับด้วยความที่มันระบบกันสั่นเนี่ยใน Hero เก้า ดีมากๆนะครับมันเลยทำให้ภาพดูไม่เวียนหัวนะฮะอย่างเด้งพูดเลยอย่างเด้ง เสียงเป็นไงชัดไหมครับ ให้เพื่อนๆดูข้างหน้าก็ได้นะฮะ เห็นไหม เป็นถนนเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับว่าเด้งแค่ไหนนะครับ กันสั่นดีไหมเพื่อนๆ ถ้าเป็นฮีโร่สี่คงแบบอ้วกไปแล้ว บททดสอบต่อมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองสไลเดอร์ดูนะฮะ ว่ากันสั่นเนี่ยมันสุดยอดแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองสไลเดอร์ดูนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ
That you would rather.
あなたが流した涙は音も立てずこぼれ落ちてく。背中合わせでもいいから強がり。
สรุปว่า สี่ เค กับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ให้บอกตรงๆก็คือผมว่า สี่ เค เนี่ยแน่นอนนะครับ อย่างเห็นได้ชัดนะว่ามันชัดกว่านะครับ คมกว่า แต่ว่าเวลาตอนที่ผมใช้เนี่ยรู้สึกได้อย่างหนึ่งนะครับ คือแบตมันหมดเร็วขึ้นเยอะเลยนะฮะ แน่นอนนะครับ การใช้ที่ไฟล์ที่มันหนักกว่า เมมก็เต็มเร็วกว่า และแบตก็หมดเร็วกว่า แต่โดยส่วนมากที่ผมถ่ายเนี่ยผมจะใช้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สี่ เค เนี่ยแค่บางโมเมนต์จริงๆนะครับ เออ นี่ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย โอ้โห เกือบได้ อีกทีนึง อีกทีนึงแล้ว อีกทีนึง นี่ ได้แล้ว ฮิฮิ นี่บ้านได้มินี่มานะครับ นะครับ ตัว Hero เก้า เนี่ยเป็นคำตอบที่เพื่อนๆ ถ้าอยากได้ Action Camera ก็ต้องอันนี้แหละนะฮะ ไม่มีดีไปกว่านี้แล้วในชั่วโมงนี้นะครับ ทั้งภาพที่ดีกันสั่นที่เยี่ยม ผมประทับใจมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าหล่นแล้วจะพังง่ายเหมือน Osmo ไหม ถ้าใครซื้อแล้วก็อย่าลืมติดฟิล์มนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ อะไร อะไร เฮ้ยอย่าแก